โดยกราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลูกลูกละ สบายดีลูกละสบายดี โดยวันนี้พ่อแม่พี่น้องไอ้น้องติบ่สำบายวันนี้ โดยดุ น้องน้ำผิงบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องไอ้วันนี้ เลยพาเพิ่นอุ้มเลาะหน้าเฮือนวันนี้ ทางสบุญก็บ่ได้ออกไปเวียกวันนี้ นี่แหละบ่สำบาย เจ็บปากพ่อแม่พี่น้องไอ้เป็นไข้เนาะเป็นไข้แล้วเจ็บปากพาเพิ่นย่างเลาะดินอยู่ ตัวหน้าเฮือนหน้าซานคือเก่า โดลูกละ เพิ่นบ่อยู่ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้อาปากให้ป้าลูกมึงลูกหลายหลายเจ็บปากมึงเลยลูก โอ้หน่าเจ็บดินบ่ลูกบ่ คนเก่งของแม่เจ็บดินบ่ลูกบ่ กินนมบ่ได้สองมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเจ็บปากเดี๋ยวสบุญสิขอตั้งกล้องแป๊บนึงเนาะ เจ็บปากแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บเพิ่นอุ้มดินอยู่น่ะเฮือนน่ะซานคือเก่า ใช้ล่ะเจ็บหมองไหนลูกหึโดยล่ะเด้อขึ้นกระต๊อบนี่ลูกหึ โดย อย่าขึ้นไปกระต๊อบพ่อแม่พี่น้องเลย มักมอง ถ้าอีหล่าอย่าขึ้นกระต๊อบอีหล่าอันนมมือทุจ้าป้าดุ้งก่อนลูกหล่าไว้ <laughs> คนเก่งของแม่บ่ลูกบ่ คนเก่งของแม่ คนเก่งของแม่ กับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลย เนาะโอ้คงคนเป็นแม่ลูกบ่สำบายน่ะเฮ็ดหยังก็บ่มีความสุข ใช้ลูกใช้ หืมไผน่ะ ไผ โอ้ป้าปานะป้าปาป้าสิลงไปเฮือนป้าแล้วลูกเด้อ แนมเบิ่งพ่อพ่อพี่น้องเลย อยากไปกับพ่อแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบาย
บายลูกบ๊ายบายตามไปเฮือนในบิวกันเด้อ
เออนะลูกป้า
ตามไปเฮือนในบิวกันเท่าไหร่มาเด้อลูกเด้อ
โดยลูก ไอโป้ก็มาแต่หน้าบ่ไอโป้ พอลูก ฮ้อนฮ้อน ไอโป้มาแต่หน้าบ่ไอโป้นี่ กายเฮือนได้บ่ไอโป้ <laughs> โอ้ มาเข้าโรงเรียนบ่หาม กูมาเข้าโรงเรียน เอ้ยยังเข้าอยู่บ่ พาตาตีไปยังดอดินบ่สำบาย เป็นไข่แล้วเจ็บปาก เป็นไข่เจ็บปาก พายางเรากินนมมาได้2 คืนเลย จะไปเป่าเอามาใครแน่ แม่นอมไม่แต่ใส่โลอันใส่จอกเรายุกเอา กินกับกินบ่เต็มที่นะคนเคยกินนมลายว่ะกินนมบ่เต็มที่ เอาลูกเนาะ เป่า3 เทื่อแล้ว เป่าลุงแสนบ่ ฮัลโหล อยากนอนแล้วลูกหลาน แม่มบ่ลูกบ่ ไปกินแม่มแล้วไปพี่น้องเลยตอนนี้ก็ต้มหน่อไม้ไว้อยู่ว่าสิแกงหน่อไม้ โดยคุยทางมาทมีเพิ่นไปเฮือนน้องบิวบ่คือไปเฮือนป้าเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ป้าบอกว่าไปเฮือนไผดุไปเฮือนเอ้ยบิวบ่ หืม โดยปลาดุกปลาแม่พาเลาะปะ พาลูกสาวเลาะก่อนเด้อ พาลูกสาวเลาะก่อนเด้อตอนนี้เว้ยพี่น้องเอ้ย มวนมาแล้วกินมุกปลาเฮาเด้อบ่ลูกหละ หืม มากินมุกปลาเฮาเด้อบ่หมาน้อยมากินมุกปลาเฮาเด้อบ่ เอ้ยสะท้อนแสงเว้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ที่มุกปลาซิวไว้พร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจอละ คือเสียงดังแคว้งโดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ โดยโดยแม่สิให้เบิ่งให้ป้าลงเบิ่งมุกปลาค่ะมาตอนนี้กำลังต้มหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะกำลังต้มหน่อไม้สิแกงตอนแรง แต่ว่าพาลูกสาว เนาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซานก่อน โดยเอาเพิ่นปั๊บก็ <laughs> เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งหน้านี่ เตรียมเครื่องไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้แกงหน่อไม้นี่ ปัก ชีแยง หมักบวบ แล้วก็หมักพริกหมักพริกละเฮาสิบ่ได้ใส่เบิดนี่ดอกเนาะ <laughs> ตำแล้วได้นี่นะ ตำน้ำยานางแล้วแล้วตอนนี้ มาเบิ่งอีหละเบิ่งแม่สิให้ปลาลุงเบิ่งตำน้ำยานางแล้วแล้วเดี๋ยวสิเอาออกพอดีน้ำผิงมาก่อนนะงอแง เลยเอาอันนี้เซไปเลย โดยนี่มุกปลาซิวนี่ มุกปลาซิวสุกแล้วสองมุก ให้ทั้งสยินมุกหนึ่ง โอ้ยกินบ่ไรดุก ให้สเย็นมุกหนึ่งเอามาจากเพื่อนของในปุ้งของพี่น้องเอ้ย ของเสาอิน อ่าน้องเซอร์เนาะไปขอน้ำเพิ่น นี่ก็น้ำไม่ต้ม กำลังสิต้มไว้พ่อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย กำลังสิต้มไว้น้องไม่ลาย โดย เอ้าคุณรักขายปลาบ่นะ
เออปลาดุกได้ มีแต่ปลาดุก
จะขายอะไรนะโอ้ไม่ตู้
ปลาดอกปลาหกถุง
ไม่ตู้มาขายปลาให้ ไป
ปลาหกถุงละถุง10,000
โอ้ปลาลูก
พอได้เงินซื้อขนมให้หลานกิน
<laughs> ได้บ้างนะตู้แกงหน่อไม้ก็เลยสิแกง
แกงไม่สะนะ น่ะ
โอ้ ยกขึ้นบ้างด้วยตู้ ซื้อก็ซื้อไว้ให้ไม่ตู้คนแหละ อ๋อ ถุง10,000บ่
เออหกถุงหนึ่งดอก
6 ถุงติ
ไอ้ใบว่าเจ้าชิเมื่อขายกูชิเมื่อให้สบุญ
<laughs> ไม่ได้ให้ไม่ตู้แล้วไม่ตู้เพิ่นคลำอยู่
เออ
แล้วเดี๋ยวเขาขึ้นไปเอาเงินให้ก่อนเด้อ
เออดีได้สปาดุกนาซะ
โดยไปโดยแม่ตู้เพิ่นมาขายปลาให้ขายปลา ปลาลูกนาธรรมชาติน้องๆนะ ไม่ไว้แม่ตู้น้ำผิงแม่ตู้น้ำผิงคลำกินหยังกับบ่ได้ เป็นเบาหวานความดันตั้งทรง โดยเป็นหลายอย่าง ซื้อ นั่นแหละต้องกินหือกินยาตลอด โอ้ย ตอนนี้กะ เรียบร้อยแล้วซื้อปลาซอยแล้วแล้วว่าเอิดซื้อปลาซอย กะคนเฮาคนเราบ่อยากให้ตัด ชีวิตเนาะ ฟังเด้อระวังล้มเด้อ ดูละโอ้ย ได้แล้วบ่
เออเจอยังอันนี้ครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เด้อ
ไปมาล่ะลูก
ได้เลย
สบายด
เออสบายดี
โอ้ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้ไปเอา
เพิ่นจะขึ้นมาเอาบ่หรือว่าให้ลงไปส่งบ่
เขาให้ลงไปส่ง
เอาให้ลงไปส่งเอาท่านลงไปส่งเพิ่นก็ได้จ้ะ
ไปเอาปลาให้ป้าในถุงหนึ่ง
ฮะ
ซื้อปลา
ปลาอยู่ไหน
นกกระซาม
อ๋อ
เอาปลาลงไปให้ป้าน้ำผิงเนี่ยเด้อถุงหนึ่งไปให้ป้าแล้วได้ป่น นะลูกเนาะ อยากนอนแล้วรอพ่อเข้ามานะลูกเด้อ
นอนนะแล้วนึงลูก
รอพ่อขึ้นมาเดี๋ยวจังนอนนะลูกเด้อ ซื้อปลาซอยเพิ่นให้ซื้อซอย ซื้อซอยแน่สบุญเลยเพิ่นว่าพอได้เงินซื้อขนมให้ลูก พอดีแม่ตู้เพิ่นก็อยากได้ปลาพอดีไว้กินให้พี่น้องเลยเนาะ หมูขี่รถผ่านให้พี่น้องเพิ่นก็ขัวใส่ โอ้ทาง แม่นะทงหนึ่งเด้อ อ่ะ ขี่รถดินกับลูกสาวเบิ้งสิให้เบิ้งทางให้พี่น้องเลยโอ้ป้าดูค่อยขับยามแดงมายังดีว่ามันเริ่มหมั่งเลยนี่เริ่มแห้งเลย โอ้คนก็เริ่มดังมาแต่ให้แต่หน้า คนขายกบขายปูไก่ปลาได้ยามนี่ อาหารธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ อาหารธรรมชาติมาผู้ใดอายมาแล้ว อายมาแล้วมาลูกเนาะ โอ้ยถ่ายบายบายพอลูกเด้อ ถ่ายบายพอเด้อพอสิลง เอาของกินลงส่งป้า ถ่ายบายบายแล้วเด้อ
ดับป่าเป็นเหนือดูนะ
ถ้าพอขึ้นมาได้พ่อเอาขอนอนนะลูกเนาะ
เนี่ยปลานี่ลงไปส่งป้ากันเด้อ
บ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบา
บ๊ายบายบายด้วยบ๊ายบาย
ย
เอ้
เฮ้ยเบิ่งเอาบ๊ายบายพ่อลูกบ๊ายบายพ่อลูก
ย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายไปเอาอันนั้นไปป้ากันเด้อ ไปลูกเด้อ น่าบูดเส้นลูกนี่บ่
เออเฮ้อ บ่ให้ไปเฮ้อ
จะไปน้ำบ่
บ่ไปก็อย่าลูกล่ะ
เอารถอันนั้นลงไปบ่ไปดอกแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
บ่คำเลย
แป๊บเดียวลูกเด้อ ปลามาเด้อ
อยากไปน้ำผู้นั้นมันได้อ้ายน่ะอ้าวอ้ายเพื่อกี่ตมเลยอันนี้
จมยางมาได้ผม
เอาเหอะไปนอนลูก
วัฒนาผม เพื่อนแม่มาอุ้มนะลูก
ใครอยู่ใหญ่ได้ซ้ำนะ เอาน้ำผิงไงไว้ได้อลูกเด้อน่ะทานอ้ายแล้วได้ดิ่งกี่ตมหน้าเฮือนเฮาแล้วนี่ แล้วชื่อป่ามาปล่อยหน้าเฮือนนี่พิงเลย มาลูกนะ เดี๋ยวเอ้ยบิวกายเมื่อได้นี่ของเด้อเอ้ยบิวสิกายเมื่อกับแม่อ้วนนะลูกเด้อ แม่ทอง เอ้ยบิวสิกายเมื่อกับแม่ทอง หัวเพิ่นก็เริ่มยองแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเกาหัวยิกยิกยิก กาดฮ้อนฮ้อน เห็นกับลูกสาว ลูกบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็บ่ เนาะ เฮากะ ฮู้เลยเนาะตัวที่ว่า เชิญจะเป็นพ่อคือครอบครัวของน้องผ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครอบครัวของน้องผ้านั่นก็ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ฮู้ว่าผลตรวจออกมา ทางผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็กินข้าวบ่ได้เพิ่นเนาะ แม่ก็กินข้าวบ่ลงพ่อก็กินข้าวบ่ลง กะบ่ที่ไผขนาดสบุญนี่น้องน้ำผิงบ่สำบายซำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็ยังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็ได้งานสองงานสามงานนี่สบุญก็เผากลับมาเลย โดยลูกละโดย นอนบ่ลูกบ่หาคนเก่งปลาดุงคนเก่งปลาดุงนอนนะลูกเด้อ อีหล่าแม่อยากนอนบ่ลูกบ่ โดยโดยโดยลูกละโดยโดย อยากเข้าห้องแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อยากเข้าห้องแล้วเด้อว่าไปเบิ่งห้องน้ำพิงน้ำกันปะ ปะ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  ไปเบิ่งห้องน้ำพิงเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แน่เข้าห้องแล้ว สิซูมให้เบิ่งใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจถ้าได้เข้าห้องอ่ะลูกอ่ะ อ่ะแม่มอ่ะ กินได้แล้วแม่มนะลูกอ่ะ เบิ่งเพิ่นดึงผ้าห่มผ้าแพรมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยนอนแล้วน้ำผิงนอนดะบอนี่ น้ำผิงนอนดะบอจ้าเอ เฮ้ย พิงกี้นอนแบบว่า ขี้อ้อนพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าเพิ่นบ่สำบายนี่นอนหมี นอนแบบหมีแบบนี้ตลอดอันนี้เป็นผ้าสองผืนนี่เป็นผ้าส่วนตัวเพิ่น อ่ะบ่ลูกอ่ะบ่อ่ะแม่บ่ลูกบ่ อ่ะลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะ มาลูกไว้ มันสิเหี่ยสิที่นอนไว้ลูกไว้ โดยอ่ะลูกอ่ะ จ้ะ <laughs> โอ้ยยังนอนแล้วอันนี้ ให้ลูกอ่ะลูกอ่ะ อ่ะคนเก่งแม่อ่ะกินโซปลาลุงลูกกินโซปลาลุงลูกอีหล่ากินแม่มได้ละบ่ น้ำพิงกินนมได้ละบ่ อ่ะกินเบิดนี่แม่สิให้นางวานไว้ลูกไว้ มา อีแม่สิพาอีหล่าเศร้าละอีแม่สิพาไปขี่หมากสไลเดอร์เด้อลูกเด้อ ไปเฮือนเอ้ยบิวเด้อลูกเด้อ หืม จะไปใช้บัดนี่ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงกับเตียงนี่พ่อพี่น้องเลย ใช่ สบายดีวะ ใช่ลูกใช่ บ่เด่นลูกละพัดลมนะ บ่เด่นลูก ลูกผิงอยากดิ่นพัดลมบ่ลูกบ่ดิ่นลูกละบ่ดิ่น พัดลมมันสิทับเจ้านะลูกปะ อ๋อใช้หลายยิ้มหวานให้ป้าลุงบ้างแน่ พิงกี้เอ้ย พิงกี้ยิ้มหวานให้ป้าลุงบ้างดูลูก นี่คือห้องน้ำพิงเด้อนี่เด้อห้องกระโฮกเนี่ยเด้อ เพิ่นไปเอาผ้ามาเลย มันก็อยากมืดๆแน่เพื่อนพี่น้องบ่ได้เปิดไฟดอกใหญ่เปิดไฟดอกน้อย น้องน้ำพิงเพิ่นบ่มักไฟสว่างแต่เวลานอนนี่ต้องแบบ เอ้า ใช่ ใส่ดอกใส่ ขาย <laughs> ผ่าน้องบีเอ็มได้ด้วยนะผ่าอันเสาเย็นเจ๊น้องบีเอ็มมาได้นะ แม่กับเจ๊จะต่อเลย เด่นกับลูกพ่อพี่น้องเอ้ย ใช่หมูอีหล่ะได้ลูกใช่หมูจะได้ ใช่หมูได้ ใช่หมูน้องผิงได้หมูน้องผิงอยู่ไส เออผลหมูเพิ่นกะ อยู่ข้างๆกระเป๋าแม่พี่ ใช้มีว่าเงินประโยชน์นะลูกมีว่าเงินประโยชน์กับปุกเจ้านะ ใช้หมูได้ใช้หมูได้ บ่เฮ็ดลูกหล่ะบ่เฮ็ด มาไปดูไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยใช้หมูน้ำพิงเด้หมูได้ลูก เออใช้เงินได้ไปเอาเงินมาหยอดไปลูกไป เอาเงินมาหยอดไป มีว่าเงินหยอดนะ มีบ่ อือ พอดีครบรอบอีหลายอ่ะ1 ปีอีกปีหน้าครบรอบ ปีหน้านี่ก็2 ปีเต็มจังทุบแล้วลูกเด้อ แต่2-3 มื้อจังทุบเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นกะเป็นกระเป๋าพ่อกับแม่ เก่งแท้นี่เก่งเก่งเริ่มกินนมได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนติดห้องค่ำมานี่ ถ้าว่าต้องพาเข้าห้องอย่างเดียวเนาะ หมู่ของเพิ่นนี่ก็มากปิ่นแท้ได้ ยามมันแตกอยู่ให้สิแตกก่อนไปจาก เนี่ยเป็นสิดิ่งงอเมียมกระปุกของเพิ่นได้ ใช้เงินเจ้าได้ลูกใช้เงินได้ใช้เงินเดี๋ยวกระปุกเลย มีว่าเงินอ่ะใช้ขอไปลูกไปขอไป ขอแน่ขอน้ำไผ่นี่ เอาใช้ เมื่อสองคืนมื้อเพิ่นเจ็บปากมื้อแรกนั่นพ่อกับแม่บ่ได้นอนเลยเพื่อพี่น้องเปลี่ยนกัน ถ้าว่าตรงนี้เพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นอยากให้ทั้งสบุญนอน เพิ่นก็สิเป็นคนอยู่นำลูก โดย นี่แหละพ่อแม่พี่น้องไอ้ชีวิตของพ่อแม่ ที่เห็นลูกบ่สำบายเนาะ หล่าเจ็บปากหมองได้ลูกหล่าเจ็บหมองได้น่ะบอกป้าลุงดู อ้าปากให้ป้าลุงเบิ่งดูลูกล่ะอ้าปากดูค่ะ ใส่หล่าเจ็บหมองได้ลูก โดย โอ้ยหายแท้ <laughs> โดย พ่อพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุนกับพาน้องน้ำผิงขับมาห้อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดย มาลูกมา มาลาปลาลุงมาลูกมา โดย มาลูกมา มาอีหละ มาสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเลยทั้งสบุนกับน้องน้ำผิงกะจะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณป้าลุงที่เข้ามาติดตามน้องน้ำผิงตาตีบเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกละ สบายดีทุจ้ากันไหมลูกไหมทุจ้ากันไหม ทุจ้า ทุจ้าก่อนไหมทุจ้าก่อน สบายดีก่อนลูกไหมสบายดีป้าลุงก่อนไหม เอาออกก่อนแนมนะเอาออกก่อนเอาแม่ออกก่อนสบายดี เดี๋ยวไอ้ยิ้มบานยิ้มบานเลย <laughs> เก่ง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 ลงละโดยไปแล้วสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายโดยไปแล้วไปพี่น้องเลย